สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลด่าแหลกครูสอนให้เด็กอนุบาลเต้นท่าเด้งก้นโชว์ในงานโรงเรียนกำลังเป็นประเด็นที่วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์หลังจากครูคนหนึ่งโพสต์คลิปลงในแอป TikTok ซึ่งเป็นการซ้อมการแสดงโชว์ในงานโรงเรียนของเด็กอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งในคลิปมีการให้เด็กเต้นท่า twerk กระดกก้นให้เป็นจังหวะซึ่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสมโดยทางเพจ Facebook บอกเก้าเล่าสิบได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมข้อความระบุว่าการแสดงโรงเรียนของเด็กอนุบาลการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมีครูที่ไม่เป็นสกอยก็สำคัญด้านชาวโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าทำไมถึงสอนให้เด็กทำท่าอะไรแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมกับช่วงอายุเด็กเข้าใจว่าคงเสพสื่อ TikTok มามากเกินไปและท่านี้กำลังฮิตแต่กับเด็กน้อยขนาดนี้ไม่สมควรให้เต้นเด็ดขาดถ้าเป็นผู้ปกครองคงเป็นลมไปแล้วซึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งพบว่าครูคนดังกล่าวได้ลบคลิปนี้ออกไปแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ